ค่ะ ลาวพัฒนามาแล้วค่ะ มาดามมาแล้ว จะพาพี่น้องไปเที่ยวลาวค่ะ ไปวันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ไปกับมาดามคำนวณเด้อค่ะพี่น้อง จินตนา Channel นำของมาดามมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งค่ะ ได้มาลงแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นวันศุกร์ค่ะ วันนี้วันศุกร์ วันที่ 16 เป็นวันรับทรัพย์ค่ะพี่น้อง รับเต็มๆ เลยค่ะมื้อนี้ ตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยเนาะค่ะพี่น้อง มาดามให้มาเด่นวิ่ง 1 กับ 3 ค่ะ 1 กับ 3 มี 18 38 19 39 10 30 11 และ 33 ค่ะ จับคู่ 3 ตัวให้ 138 130 139 และ 113 ค่ะพี่น้อง มาดามนี่เข้าทุกงวดเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เพิ่นปังคักค่ะ กำลังมาแรงค่ะพี่น้อง ผู้ที่กดติดตามไว้อย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้อง เลขมาดามมีแค่น้อยคู่เองค่ะ ถ้าไม่รวมตัวเบิ้ลนะคะ เพราะตัวเบิ้ลพี่น้องกะบางคนเพิ่นกะมักค่ะ เพิ่นกะสิเบิ้ลรูดเลย เพราะว่ามันบ่ได้กลับยากเนาะค่ะ ถ้าไม่ดูตัวเบิ้ล เลขก็จะมีแค่หกคู่ค่ะพี่น้อง เลขหกคู่เองค่ะ กะหน่อยๆ เนาะค่ะ เพราะเป็นน้ำจิ้มนิดๆ หน่อยๆ แต่ก็เข้าค่ะพี่น้อง เข้าดูประวัติของมาดามได้ค่ะ ประวัติของมาดามค่ะ วันที่ 12 ค่ะ 12 เป็นวันจันทร์ในอาทิตย์นี้นะคะ อาทิตย์นี้ 12 วันจันทร์ ให้มา 7 กับ 2 เอ้ย ให้มา 7 กับ 1 ค่ะ จับคู่ให้เข้าที่ 15 ค่ะ เต็มๆ ไม่ต้องกลับค่ะคุณผู้ชม เต็มๆ ไม่ต้องกลับเลย แล้วก็ถ้าหลัก 7 เพิ่นจับ 72 อีก เพิ่นคือจะเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ เอาค่ะ แล้วก็วันที่ 14 ค่ะ <coughs> 14 ลาวพัฒนาของมาดามค่ะ เข้าไปที่ 72 ค่ะ เต็มๆ เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องกลับเหมือนกัน เพิ่นให้วิ่งมาวิ่งรูด 7 กับ 3 ค่ะพี่น้อง แต่เข้าไปที่ 7 ค่ะ เข้าไปที่ 7 3 ก็เข้าเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่ถูก เพราะว่าเพิ่นให้มา 30 38 37 เพราะว่าผลออกมา 72 34 แม่นบ่ค่ะ 72 43 ก็เข้าแล้วค่ะ เข้าสองตัวเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง แต่ตัววิ่งรูดน่ะก็เข้าค่ะพี่น้อง เอาไปรูดเอาเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็วิ่งรูด ช่องจินตนา Channel มีแต่ตัวรูด มีแต่ผู้รูดค่ะ เอาค่ะ แคปหน้าจอของวันนี้ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่ติดตาม ที่กดไลค์กดแชร์ให้จินตนาเพื่อเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากคำติชมไว้ใต้คลิปนำเด้อค่ะพี่น้อง เพื่อปรับปรุงและพัฒนาตัวเองค่ะ ขอให้พี่น้องจงหมานๆ ร่ำๆ รวยๆ รับเงินเต็มกระเป๋า มีความสุขกายสุขใจ ไร้โรคภัยพยาธิทั้งหลายอย่าได้เข้ามาใกล้ค่ะพี่น้องทุกๆ คน ขอให้ นอนหลับฝันดีเด้อค่ะ รับเงินแล้วให้นอนหลับฝันดีเพื่อสู้ต่อในมื้อหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนค่ะ ฮ้อนเอาคล้ายฝนจะตก พาพี่น้องมาเอาบรรยากาศดีๆ เบิ่งโล่งๆ หูโล่งๆ ตาเนาะค่ะเนาะ ภูพาน สวยงามค่ะ